สวัสดีค่ะ วันนี้เจอเพื่อนชาว Socialcam นะคะ น้องชัญญ่า ทามาดะเนาะ
เหรอ
ค่ะ
ทำสีผมค่ะกำลังคิดอยู่ว่าจะตัดดีไหมด้วย
ตัดพี่แจ็คจะตัดให้น้องนิดนึงค่ะ ประมาณ2นิ้วประมาณเยอะนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดก่อนใช่
เยอะกว่านี้นิดนึงก็ได้นะ
อยากต้องการเปลี่ยนลุคใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ แล้วสีผมน้องต้องการออกเป็นสีออกไวน์แดงหรือแดงแบบแดงแดงชัดเจนนะคะ
นี่มันออกเป็นส้มไง
ค่ะ
อย่างนี้จะแบบ
เดี๋ยวทำให้ดูสีผิวดูสุขภาพดีจะมายืนดูนิดนึงเอาดูผมค่ะผอมลงหรือเปล่าคะ
อืม
ค่ะโอเคพี่จะเอาออกประมาณเนี้ย เนาะ ถ้างั้นตัดก่อน มาเดี๋ยวมานั่งเจอกันนะคะ เดี๋ยวมาดู after นะว่าน้องจะสวยไหม สวัสดีค่ะ และแล้วน้องชัญญ่าก็เสร็จแล้วนะคะแอบมาส่องเร็วๆอันนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปพบกับน้องชัญญ่าพี่เบื่อมากตั้งแต่พี่สวยและรวยมากเนี่ยมีผู้ชายมานั่งเฝ้าอ่ะ ใจเย็นๆนะลูกนะเดี๋ยวไปก็สีพี่ลูกนะ แม่รู้เรื่องมานี่ ค่ะ หันหน้ามาก่อนลูกมา รู้สึกยังไงบ้างกับทรงผมน้องค่ะฟุ้งฟริ้งมาก
เบาหัวมากอะตัดไปแบบเยอะเหมือนกันเนอะ
เอาออกเยอะมากจากน้องตรงนี้นะคะค่ะ
เหลือแค่นี้นะคะ
ก็รอบหน้าเราคุยกันว่าอีกนิดเดียว
จะเอาอีกนิดนึง
แบบนี้ประมาณนี้ให้น้องก่อน หันหน้าดูซิแบบประมาณนี้ไหม
นี่ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ รอบหน้าน้องจะเอาผมขึ้นนิดนึงค่ะ ประมาณกึ่งๆนะคะ
ผมสั้นครั้งแรกในชีวิต
ยืนเลยค่ะ อันนี้สีผมด้วยมานี่ค่ะคนสวนของพี่แจ็คเองค่ะ หันหลังเลยค่ะ หันหลังนิดนึงลูกเดี๋ยวไปดูในเดี๋ยวไปดูในอะไรนะ
Socialcam
ไปดูใน Socialcam ไป repost เอาเนี่ยนี่ด้านหลังตัวเองนะคะห้ามตดนะลูกนะ เดี๋ยว เห็นไหมเดี๋ยวกำลังส่องด้านหลัง ตัวนี้เป็นทรงตัวยูนิดๆนะคะ ไม่ได้ไดอีกแล้วนะคะ แค่เป่าๆค่ะ <laughs> พูดเล่นก็ไดวันนี้คนสวนนะคะคนสวนพี่แจ็คไดผมให้ สวนดากค่ะ ไปเดี๋ยววันนี้น้องมาคุณยายน่ารักมาก โอเคเดี๋ยวฝากนะฝากด้วยนะคะ
ได้ ค่ะ
แล้วก็มีอะไรลูกมีผลงานอะไรยังไงนะที่จะให้เขาฝากอะไรบอกมาเลย
มีขายเสื้อช่วยหมาอยู่เข้าไปดูใน Facebook ได้
ขายเสื้อช่วยน้องหมานะคะ ก็ไปซื้อหน่อยนะคะ น้องเขาทำเกี่ยวกับช่วยเหลือสัตว์นะคะเนาะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเจอกันสวัสดีค่ะ
โอเคบ๊ายบาย